สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโดรน Tello นะครับ
โล่นะครับผมก็เป็นเหมือนของเมื่อวานเลยนะ ก็แบบว่า อะไรวะ เออนี่ครับนี่นี่คือโดรน Tello ใช่ไหม Tello เอ่อ
ใช่ครับ
เป็นโดรนโดรนราคาประมาณสี่พันนะครับก็
สี่พันครับสี่พันเป๊ะครับ
ประมาณสี่พันนะ นี่อ่าวิธีวิธีเล่นของน้องเขานะครับ
แล้ววันนี้เราจะ
แล้วก็จะมาดูตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้คือผมเชื่อมต่อเน็ตหรือว่าอะไรเรียบร้อยแล้วอ๋อลืมครับ นี่ครับ เราต้องโหลดแอปนี้มานะครับ
พิมพ์ไปครับ T E W L O นะครับ
นี่นี่นี่ครับแอปนี้ครับนี่ต้องโหลดแอปนี้มานะครับ
T E W L O ครับ
ถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับน้องเขานะ <laughs> นี่นะฮะมันก็จะเป็นจอภาพอย่างนี้เลยนะครับ
นะครับ
ถ้าเราเข้ามาแล้ว
ตอน เราจะให้พี่เล่นนะครับ
เรา <laughs> อ่านพี่คนกล้องอะครับ ไปเอาไปถือ นี่นี่นะครับ
วิธีขึ้นจะขึ้นยังไงครับ
นี่นี่ครับมาดูนี่ครับ นี่ครับวิธี
มาในร่มครับไม่เห็นครับ
วิธีวิธีกดขึ้นนะครับ เนี่ยกดตรงด้านบนนะครับ นี่ครับมันจะมีให้สไลด์นะครับ ดูดูตรงนี้แล้วก็จะสไลด์ไปทางขวานะครับ
โอ้ขึ้นแล้ว
นี่ครับเราก็ขึ้นแล้วนะครับ
อัดยังครับ
โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะต้องอัดคลิปด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ได้เห็น นี่นะครับโดนเข้าไปแล้วนู่นนะโดนโดนเข้าไปแล้วครับ นี่นะผมจะเอาน้องเขาลงมา เหมือนว่าโดรนของเราจะเอียงไปนิดนึงนะ ดูดิ ดูนะครับ
นี่ครับใต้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 โดน
นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ผมจะลองใช้โหมดนี้ดูนะครับทุกคน อ่า เอาโหมดแบบว่าโหมดรอบตัวดีไหมเออ เอาโหมดรอบตัวดีกว่า
ลองลงมือหน่อยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาปล่อยปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป นี่ครับ หมุนรอบตัวนะครับทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้นะ
นี่ครับมันก็หมุนรอบตัวสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมครับ
เพราะมันจะหมุนเองเลยนะฮะ มีโหมดหลบหลีกหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ นี่นะครับมันก็จะหมุนแบบนี้ เออ เขาจะหมุนแบบนี้นะครับ
สวัสดี
ผมจะเอาหยุดได้แค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะลองมา อันนี้ดูนะครับผม ผมจะลองมาแบบว่าตีลังกาดูนะครับ ว่า อ๋อ ตีลังกาเนี่ยเราก็ต้องกดเข้าตรงนี้นะครับ อ่า หรือเปล่า เออ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวผมจะลองตีลังกาดูนะครับ เห็นไหมล่ะ โอเคนะครับ ผมก็จะลองมาตีลังกาดูนะ อ่า โหมดตีลังกา อ๋อ นี่ไงครับเจอแล้ว
นี่ครับ
ผมจะลองแบบว่า บินไปสักแบบว่า ถ่ายมุมสวยๆนะครับ
ขึ้นไปสูงๆเลยครับ
ไปช้าๆนะครับ บินก็ไม่ได้แบบว่า นี่นะครับ เอ้นี่คือตัวโดรนนะทุกคน อันนี้ คือเราตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองมาหาลูกเล่นใหม่บ้างนะครับ อันนี้มันจะมี โหมดของมันนะ เนี่ยมันจะมีโหมดอยู่ด้านบนทางซ้ายสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา อ่า อะไรแอปพลิเคชันนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า ถอยหลังไปนะใช่ไหมไม่ใช่นะ นี่ครับ เขาก็จะถอยหลังไปเองเลยนะครับ ถอยหลังเพื่อให้ภาพสวยๆแล้วเขาก็จะบินขึ้นบินขึ้นไปเลยนะครับ นี่ครับโดรนเราบินไปแล้วครับผม เหมือนว่ามันจะหยุดได้แค่นี้นะ ใช่ไหมเออใช่ครับผมมันจะหยุดได้แค่นี้ ก็สวยนะครับผม อ่า อันนี้สำหรับ โดรน อ่า อะไรวะ
เทนโลครับ
เทนโลนะครับ
แล้วลองลงมือผมนะครับ
นี่ระบบลงมือนะครับ มันจะอยู่ซ้ายบนนะ นี่ครับ นี่คือการลงมือนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โหมดแบบว่าโยนไปแล้วเขาก็จะบินให้เองเลยนะครับ แป๊บนะครับ อ่า
ปิดกล้อง
นี่ครับผม ไปแล้วโยนเลยโยนเลย
ไปแล้วครับ
ผมจะไปหาถ่ายแบบว่ามุมสวยๆดูนะครับ
ไปเลยครับ
ดูนะครับว่าน้องเทนโลจะได้ภาพสวยแค่ไหนนะครับผม นี่ครับเราก็จะเอาน้องไป อินเทอร์เน็ตมันเริ่มขาดแล้วนะครับทุกคนเราต้องถอยกลับมา ว่า เราต้องเอาภาพนิ่งๆ ภาพสวยๆแชะ คือ
ทำไม
อันนี้คือน้อง ยังขยับอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็
เทนโลมีอะไรดีครับ
เอ่อ ผมจะลองให้น้องหมุนหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับ แต่ไม่ใช่หมุนรอบตัวนะ นี่ฮะเราก็จะกดเลย น้องเขาจะหมุนหน้าเองนะน้องเขาจะหมุนไปแบบสามร้อยหกสิบองศาครบเลยนะครับ
ขอลองเล่นด้วยครับปวดแขนแล้วครับ
เอ่อได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
ได้ห้านาทีแล้วครับ
อ๋อนะ เราจะลองหาลูกเล่น แบบว่าแบบใหม่ดูนะครับ แบบเหมือนว่าลูกเล่นเขาเหลือเหลืออยู่อันนึงครับ ก็อันนี้นะผมก็จะลองกดดูนะมันจะเป็นขึ้นลงนะฮะ ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เอ่อ น้องเทนโลของเราเนี่ยมีภาพภ ความละเอียดเขาบอกว่าเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบครับเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแปดสิบหรอเขาชื่อเจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบนั่นแหละครับ
ลองไปแบบว่า อันนี้คือผมจะลงจากกล้องเลยนะ ลองให้เขาแบบว่าเข้าไปในบ้านดูนะครับ
ตามครับตามไปครับตามเขาเข้าไป
โอ้โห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  อันนี้คือเกือบเกือบแล้วนะครับ ดูนะครับผมก็จะลอง จะลองไปดูนะครับ
เข้าไปในบ้านเลยครับ
ทีนะครับผมผมก็จะดูแค่จากภาพกล้องอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่สามารถอันนี้ได้นะ ว่า
ไปเลยครับ ไปแล้วไปแล้ว
จะลองหันกลับไปนะครับผม จะออกมาแล้ว โอเคนะครับผมผมก็จะ landing ตรงนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวลงลงตรงนี้เลยนะครับ
นี่ครับตรง เขาเรียกว่าอะไรนะชิงช้าใช่ไหม
ที่ช้า
ผมจะลองให้เขา landing เลยนะฮะ อ่าก็สำหรับเจ้าตัว Tello นะครับเขาชื่อ Tello ใช่ไหมเออเขาชื่อ
ใช่ใช่
Tello เนาะ คือตอนที่ผมบินนะมันก็ ภาพเขาก็ถือว่าละเอียดพอได้เลยนะครับพอแบบว่า ถ่าย ถ่ายได้แบบถ่ายเที่ยวอย่างเงี้ยสามารถถ่ายได้ครับ เนี่ยตัวนี้ตัวแบบ ตัวเล็กนะครับแบบหนัก หนักคือเบามากเลยครับแบบ ถือแบบสบายมากเลยนะถือแบบ ราคา ราคาเนี่ยน่าจะประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน ขึ้นไปนะถ้าเป็นพวกแบบว่ารุ่นใหญ่อย่างเงี้ยจะประมาณ ห้าพัน หกพัน นะอันนี้คือเท่าที่ผมรู้นะครับถ้าตัวใหญ่จริงๆน่าจะแสน แบบเป็นหมื่นเลยอ่ะ อันนี้คือโดรนตัวเนี้ยสำหรับคนเพิ่งซื้อมาเล่นหรือว่าอยากจะหัดโดรนนะครับต้องใช้ตัวนี้นะตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนจะหัดเลยนะครับโดรนตัวเนี้ย อ่าคุณสมบัติ บัตรของมันก็ ผมเนี่ยผมไปลองมาแล้วนะครับ คือบังคับเนี่ยบังคับไม่ยากเลยครับโดรนเขาก็จะนิ่งด้วยเวลาเราซื้อมาใหม่อย่างเงี้ย แล้วโดรนอ่ะจะนิ่งมากเลยนะครับถ้าใครแบบเล่นเป็นแล้วก็แบบ อ่าไม่ชนนู่นชนนี่เหมือนพวกผมนะครับ <laughs> พวกผมก็จะแบบยังแบบยังไม่เก่งมากเลยนะครับอ่า โดรนตัวนี้นะก็ มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างนะครับเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างมันเป็นเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์ที่อ่าด้านล่างอย่างเดียวนะครับเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ด้านหน้าด้านหลังด้านบนเนี่ยไม่มีเลยนะครับ มันมีแค่ด้านล่างนะ มันจะวัดระดับให้เรานะครับ อ่าสำหรับโดรนตัวนี้นะ ผมว่า ถ้าเอาไปเที่ยวหรือว่าเอาไปฝึกเนี่ยผมว่าได้ดีมาก ดีมากครับ ถ้าเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพวกถ่ายหนังเนี่ยผมว่า ก็ยังยังจะไม่ค่อยเหมาะมากเท่าไหร่นะครับ อันสำหรับตัวนี้ แล้วแต่คุณ <laughs> คุณอยากอยากจะไปถ่ายหนังหรือว่าอะไรก็ได้นะสำสำหรับคลิปนี้ครับผมโดรน Tello ครับ ผมว่าดีมากครับผมใครอยากจะมาฝึก ฝึกหัดบินหรือว่าอะไรเงี้ยซื้อตัวนี้เนี่ยครับผมผมว่าดีนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs>